มองลงมายังพื้นดิน โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ พื้นแผ่นดินแลดูเป็นสีเขียว พื้นแผ่นน้ำแลดูเป็นสีคราม อาจจะเคยมีใครตั้งคำถามความงดงามของโลกอยู่หนใด โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ ความงามความรักมีมาตามธรรมชาติ เติมว่าแต่งแต้มแสงสีตามใน ใจตน มีฟ้ามีน้ำมีดินหินทรายและผู้คน รวมสุขทุกทนสร้างแผ่นพื้นดินไทย หากคุณบินบินไปดังนก ยามเมื่อคุณบินไปในนภา ยามเมื่อคุณล่องลอยบนฟากฟ้า มองลงมาเบื้องล่างยังพื้นดิน โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ กระแสเสียงเพลงนี้จากฟากฟ้า แสนไกล ฝากความในใจให้มวลหมู่ชนทุกคน อันความเป็นจริงที่มองเห็น มาจากฟ้าเบื้องบน ฟ้าอยู่ค้ำคน คนไม่อยู่ค้ำฟ้า บินบนความเป็นไทย ไปบนสายการบิน การบินไทย เรารักคุณเท่าฟ้า
มหกรรมการประกวดบทประพันธ์เพลงไทยสากลและเพลงสากล Thailand Popular Song Festival แปดสิบห้า เสนอโดยไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับสยามกลการ Music Foundation
สยามกลการ Music Foundation ในความคิดริเริ่มของดรถาวรพรประภาและคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชได้จัดงานประกวดบทประพันธ์เพลงขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยใช้ชื่อว่าสยาม Popular Song Festival ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านทั้งสองตระหนักดีว่ามีคนไทยไม่ใช่น้อยที่มีทั้งพรสวรรค์และก็มีฝีมือด้านการประพันธ์เพลงแต่ว่ายังขาดผู้ที่สนับสนุนและก็ส่งเสริม
ค่ะ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในงานสยาม Popular Song Festival นั้นเรายังประกวดกันแต่ในเพลงสากล จนกระทั่งต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คือปีถัดมานะคะ ทางสยามกลการ Music Foundation ก็ได้เล็งเห็นว่า นอกจากเพลงสากลแล้วเนี่ย ผู้ประพันธ์เพลงไทยสากลก็น่าที่จะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนในผลงานด้วย ดังนั้นเองจึงได้เกิดงานไทยป๊อปอีกงานหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นการประกวดบทประพันธ์เพลงไทยสากลค่ะ
ทีนี้เมื่อมีการประกวดทั้งเพลงไทยสากลแล้วก็เพลงสากลเราก็เลยรวมมาสองงานนี้เข้าด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ใช้ชื่อว่างาน Thailand Popular Song Festival
ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานนี้ก็คงเหมือนเดิมนะคะ คือต้องการคัดเลือกบทประพันธ์เพลง เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยส่งไปประกวดในงาน World Popular Song Festival ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ให้คนไทยได้อวดฝีมือให้ชาวโลกเขาได้รู้กันซะบ้างนะคะ
แต่ทีนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ากฎอันหนึ่งที่เราถือว่าสำคัญมากก็คือว่าเพลงที่ส่งเข้าประกวดในงานนี้จะต้องเป็นเพลงที่ใหม่จริงๆนะครับทั้งบทประพันธ์เพลงทำนองจะต้องเป็นเพลงที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ใดมาก่อน
หมายความว่ายังไม่เคยเผยแพร่ต่อสาธารณะ
ครับ ครับฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในวันนี้จึงมั่นใจได้ว่าเพลงที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้จะเป็นเพลงที่ไม่เคยแสดงในที่สาธารณะมาก่อน
ค่ะ แล้วก็ทราบว่าเพลงที่ส่งเข้าประกวดในปีนี้ทั้งหมดนี่นะคะ มีด้วยกันถึง สามร้อยสิบเจ็ด เพลง เป็นเพลงสากลซะหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพลง เพลงไทยสากล หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เพลง นะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายล่ะ แต่ว่าทางคณะกรรมการนั้นได้คัดเลือกในขั้นแรก เริ่มเลยเนี่ยนะคะ กว่าจะเหลือมาเป็นประเภทละสิบเพลงในวันนี้ คัดเลือกจากเทป ซึ่งเป็นเราเรียกกันว่าอะไรฮะ เทปดิบ
เพลงดิบ
เพลงดิบนะคะ เพลงดิบนี่ก็หมายความว่ามีนักร้องร้อง แล้วก็มีเครื่องดนตรีประกอบไม่เกินสามชิ้น ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งหลายในหลายๆสาขาวิชาชีพด้วยกัน ให้เกียรติมาร่วมตัดสินในงานวันนี้ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะได้พบกับเพลงที่จะเข้าประกวดในวันนี้อยากจะให้เราพบกับวงดนตรีที่จะบรรเลงให้เราฟังกันในงานนี้ครับ
อีกนิดนึงนะคะ แอ้เรียนย้ำให้ทราบว่า เมื่อคณะกรรมการคัดเลือกจากเทป ดิบแล้วเพลงดิบแล้วเนี่ย พอมาถึงรอบ ชิงชนะเลิศในวันนี้ ก็นำเพลงที่เข้ารอบประเภทละสิบเพลงนั้น ไปเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ให้เพียบทีเดียว และวันนี้ที่ท่านจะได้ฟังนั่นคือเพลงที่สมบูรณ์แล้วที่เข้ารอบทั้ง ยี่สิบ เพลง คือเพลงไทยสากลสิบเพลง และเพลงสากลสิบเพลง ค่ะ และต่อจากนี้ไปก็คงจะถึง
ควรจะต้องแนะนำให้รู้จักกับวงที่จะ
ค่ะวงดนตรีที่จะบรรเลงให้เราฟังในวันนี้คือวง
บรรเลงในวันนี้ครับ
The Yamaha Sound Pop Orchestra ค่ะ และผู้อำนวยเพลงคือ คุณวิรัตอยู่ถาวร
ครับ
ค่ะ
ชื่อเพลงใจ
ค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด คุณชัยรัตน์วงเกียรติขจร ผู้ประพันธ์คำร้องและผู้ประพันธ์ทำนองก็คือคุณชัยรัตน์วงเกียรติขจร เรียบเรียงเสียงประสานโดยคุณทรงวุฒิจรูญเรืองฤทธิ์ขับร้องโดย
คุณสุดาชื่นบานครับ
ใจคน วกวนดุจดังสายน้ำเชี่ยว เปลี่ยนแปรโลดแล่นเลี้ยวเรื่อยไป ทุกดวงใจ ทุกเวลา ทุกนาที เปลวไฟ ร้อนแรงเท่าใดแพ้ใจมี ห่วงแห่งทะเลร้ายสิ้นดี ใจของคนทวีร้อยเท่าพัน อารมณ์ ปล่อยกระจางล้างลมเช่นควัน ยากเกินใจของใคร ยังมัน สุดต้านทานซ่อนเร้น ดวงใจ อยู่ที่ใจของใครให้เป็น ไม่แน่นอนเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เช่นนี้นิรันดร์ ใจคน ร้อยคนก็มีร้อยใจนั้น โลกเราที่สับสนทุกวัน เพราะอารมณ์ เพราะต้องการ เพราะใจคน อารมณ์ ปล่อยกระเจิงเลิงลมเช่นควัน ยากเกินใจของใคร ยังมัน สุดต้านทานซ่อนเร้น ดวงใจ อยู่ที่ใจของใครให้เป็น ไม่แน่นอนเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เช่นนี้นิรันดร์ ใจคน ร้อยคน ก็มีร้อยใจนั้น โลกเราที่สับสน ทุกวัน เพราะอารมณ์ เพราะต้องการ เพราะใจคน โลกเราที่สับสน ทุกวัน เพราะอารมณ์ เพราะต้องการ เพราะใจคน
นี่แหละค่ะ เพลงสั้นๆคำเดียวที่คุณฉลวยว่าคำเดียวก็กินใจ จริงๆด้วยได้ฟังตลอดเพลงนี่รู้สึก เพลงใจนี่แบบลึกซึ้งเหลือเกินนะคะ
ครับ ผมมัวแต่นับหัวใจ เล็กๆซึ่งปักอยู่ในชุดอันสวยงามของคุณสุดาเลยไหม
อ๋อใช่ใช่น่ารักนะคะ
ครับ
ในขนาดใจคนเดียวยังมีตั้งหลายร้อยใจอยู่ในตัวคนคนเดียวเลย
ครับ
เขาบอกว่าโรคเราที่สับสนทุกวันเพราะอารมณ์เพราะต้องการเพราะใจคนจริงไหมคะ
ชื่อเพลง
โรคสับสน
The River ครับ
ค่ะ The River นี่ก็เอ่ยถึงเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติอีกนะคะ ผู้ส่งเข้าประกวด คุณวราวุฒิสุมาวงศ์ ผู้ประพันธ์ทำนองคุณพิชิตบวรวัฒนา ผู้ประพันธ์คำร้องก็คุณพิชิตบวรวัฒนาส่วนผู้เรียบเรียงเสียงประสานคือคุณวิจิตรจิตรังสรรค์ขับร้องโดย
แพทย์หญิงพันธิวา สินรัชตานันท์ครับ
I see the rain falling down and starting a big river. The rain that falls couldn't be at all, just a shower. And the river rolls along from the mountain, through the forest and trees. The waterfall is indeed the power of the people. I see it go like a thunderstorm from high above. Peacefully the river comes down to rest to the wild people love like the nature. That seas break the wall like a thunderstorm that falls, giving life to all the people. Love the water to us all. The river flows forever and ever without ending. Eternally I can hear it call from the mountain. And the river has grown.
The morning falling into the power of the people. I see it love, I can find the house of forever. The river on the